ถูกถามไม่อายเหรอ ออกมาฟาดกลับทันทีสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวแซ่บกระแต อาร์สยามที่ล่าสุดออกมาโพสต์ภาพโชว์ก้น พร้อมฟาดกลับทันทีสำหรับคนที่ว่าไม่อายเหรอ ก้นแตก ยังจะกล้าโชว์ และอีกหลายคำวิจารณ์ พร้อมถึงบอกว่าอยากให้ทุกคนรักความไม่สมบูรณ์แบบในร่างกายของเรามันจะทำให้เรามั่นใจ และมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นให้รักตัวเองให้มากพอ สวยในแบบของเรา Imperfections are natural ไม่อายเหรอ ก้นแตก ยังจะกล้าโชว์ ตูดแตกน่าเกลียดจัง จะดีกว่านี้ถ้าก้นไม่ลายบลาบลา ใช่ แต่ชีวิตฉันคงไม่ได้จบลงเพียงเพราะฉันก้นลายจริงๆแล้ว มันเป็นเพราะเราเองที่ไม่ได้สนใจมันแต่แรก ไม่ได้ทาครีมไม่ดูแลและไม่ได้แคร์จุดนี้เมื่ออ้วนขึ้นผอมลงเนื้อแตกก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเราก็แค่รับให้ได้ เพราะมันคือความเป็นธรรมชาติ และไม่ว่าใครจะบอกคุณขี้เหร่ไม่สวย ไม่หล่ออ้วนผอมดำเตี้ยขาใหญ่ตูดลายก็ไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิต ด้วยการแบกคำวิจารณ์แย่ๆเหล่านี้ไว้บนหลังตลอดเวลา ฝึกให้อภัยตัวเองและยอมรับในความจริงที่เกิดขึ้น เพราะมนุษย์ไม่ใช่ เอ ไอ ที่จะสมบูรณ์แบบไปทุกอย่างอยากให้ทุกคนรักความไม่สมบูรณ์แบบในร่างกายของเรามันจะทำให้เรามั่นใจ และมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น จงภูมิใจในความเป็นเรารักตัวเองให้มากๆความสุขจะเกิดขึ้นอีกมากกกๆหากเรารักตัวเองมากพอมีความสุข สวยในแบบเราสวยแบบที่ไม่ต้องมีมาตรฐานจากใคร ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครเพราะเรามีแค่คนเดียวในโลก รอยแตกของเราคือลวดลายที่สวยงาม ทุกรอยที่เกิดคือสีสันและร่องรอยของการเติบโต ปลอ ชีวิตจะง่ายขึ้นถ้าใช้คำว่า ช่างแม่ง Effect off เป็นการเขียนแง่คิดที่ไฟลุกมากแซบเวอร์อีกแล้ว ขนาดพลอยเชอร์มานยังเข้ามาคอมเมนต์ว่า เบาๆหน่อยเดี๋ยวโลกแตก